หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ ดิ โอลด์ สยามพลาซ่า แต่รู้ไหมว่าที่แห่งนี้เคยเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คแฟชั่นวัยรุ่นที่ดังที่สุดในยุค เก้าสิบ ถึงยุค สองพัน ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยย้อนเวลาไปดูประวัติของ ดิ โอลด์ สยามพลาซ่า สุดยอดศูนย์รวมแฟชั่นที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหัวใจของชาวสยามกันค่ะ
โดยเรานะคะเลือกที่จะนั่ง Grab กันไปค่ะ แล้ววันนั้นน่ะฝนก็ตกพอดีค่ะ ฝนตกปุ๊บรถก็ติด นั่งนานสุดๆเลยค่ะวันนั้นกว่าจะถึงสถานที่
ดิโอลด์สยามพลาซ่าตกแต่งในสไตล์โคโลเนียลและชิโนโปรตุกีส โดยมีอาคารสีเหลืองอ่อนโดดเด่น ผสมผสานกลิ่นอายความเป็นตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกัน
ตอนนี้นะคะถึงสยามดิโอพลาซ่าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปส่องข้างในกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
ภายในอาคารนะคะจะมีการจัดสรรพื้นที่ให้เป็นลานจำหน่ายสินค้าหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่น ลานมิ่งเมืองสำหรับเสื้อผ้า ลานเฟื่องนครสำหรับอาหารไทยและก็ขนมไทยค่ะ การตกแต่งภายในนะคะจะเน้นการจัดสรรพื้นที่เพื่อจำหน่ายสินค้าที่หลากหลายตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าจิวเวลรี่ไปจนถึงสินค้าไทยเช่นผ้าไหมไทยและขนมไทยค่ะซึ่งทำให้มีบรรยากาศแบบห้างไทยโบราณที่ยังคงความมีเสน่ห์เอาไว้ค่ะ จริงๆ แล้วนะคะโครงสร้างของ ดิ โอลด์ สยามพลาซ่าเนี่ยมีความน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะเป็นอาคารที่ออกแบบมาให้คนเดินแบบ vertical circulation ค่ะคือขึ้นลงหลายชั้นผ่านบันไดเลื่อนที่อยู่กลางอาคารเกิดเป็นแกนกลางให้แต่ละร้านเชื่อมกันแบบกึ่งเปิดโล่งค่ะให้ฟีลคล้ายศูนย์แฟชั่นใต้ดินในญี่ปุ่นยุคแรกๆเลยค่ะ ตรงกลางของดิโอลด์สยามพลาซ่าคือหัวใจของศูนย์การค้า บันไดเลื่อนรอบๆเชื่อมกันทุกชั้น แสงธรรมชาติที่สอดส่องลงมา ตรงนี้คือจุดนัดพบและสัญลักษณ์ของแฟชั่นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ร้านอาวรเบญจรงค์ค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะไปสัมภาษณ์คุณป้าเกี่ยวกับประวัติของดิโอลด์สยามพลาซ่ากันค่ะ
อยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
เออสามสิบสี่ปีแล้วค่ะ
พอจะเล่าประวัติคร่าวๆได้ไหมคะเกี่ยวกับที่ดิโอลด์สยามพลาซ่า
อืมประวัตินะนะไม่มันเป็นที่ของทรัพย์สินนะนะตรงนี้เป็นที่ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วก็จะมีเอ่อผู้ค้าข้างนอกมาประมูลประมูลแล้วก็เอ่อจัดทำโซนพวกเนี้ย มาตั้งแต่ปีแรกๆจะเป็นจะเป็นห้างห้างห้างเดียว เข้าเหมือนเซ็นทรัลน่ะเข้าประตูหน้าออกประตูหลังแล้วสินค้าก็จะปนปนกันแล้วก็แบบสินค้าก็จะเป็นจัดอยู่เป็นโซนๆเหมือนเซ็นทรัลสมัยเนี้ยนะก็จะเป็นโซนๆ แต่พออยู่มาสักระยะแรกๆเนี่ย ไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่เออไม่ค่อยมีลูกค้าเข้าประตูหน้าออกประตูหลังแค่นั้น พอให้ก็ก็จะแบบเชิญแม่ค้าคือเขา เอาสินค้ามาวางแล้วก็ให้เออ ให้ให้ผู้ค้าอย่างเราเนี่ยเออให้ผู้ค้าอย่างเราเนี่ยเดือนหนึ่งก็มาเก็บรายละเอียดเอา เออมาเก็บรายละเอียดว่าสินค้าตัวไหนที่ออกไปแล้วห้างก็คิดเปอร์เซ็นต์เอาอย่างเงี้ย
อืม
พอมาสักระยะหนึ่งมันไม่ work มันตรงนั้นมันรู้สึกจะเป็นต้มยำกุ้งหรืออะไรอ่ะอืม
อืม
พอช่วงนั้นไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่พอเข้ามา อยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะติดตลาดแล้วพอเริ่มติดตลาดเขาก็จะ renovate ห้างใหม่
อ๋อเป็นห้างใหม่คือเพิ่ง renovate
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่ง renovate เสร็จเนี่ยเออ
อ๋อ คือแต่ก่อนหนูเห็นมันไม่ใช่แบบนี้
ใช่ไม่ใช่แบบนี้เออตอนเนี้ยเขา renovate ก็แบ่งเป็นชั้นๆข้างล่างก็จะเป็นโซนพวก
ของกินใช่ไหม
จิวเวลรี่ห้างทองแล้วก็แบบแบรนด์อ่ะ
อืมใช่ ค่ะ
เก้าศูนย์สี่โครงการหลวงอะไรประมาณนั้นแล้วก็ขนมหวานขนมไทยก็จะอยู่ร้านตรงเนี้ยเออแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านมิ่งเมืองเป็นอะไรจัดระบบ
อืม อืมแล้วชั้นสามค่ะ
ชั้นสามก็จะเป็น food court
อืมชั้นสองเป็นพวกเสื้อผ้าไทยเนอะใช่ไหม
เสื้อผ้าไทยผ้าไหม
ผ้าใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
เออใช่แล้วก็ของเออ souvenir souvenir ก็จะมีร้านเราร้านเดียว
อืม
เออ
ร้านนี้นะคะซูเนีย
แล้ว เออ souvenir เนี่ยพวกเนี้ยพวกต่างชาติมาแล้วก็คนไทยก็ซื้อไปฝากเด็กนักเรียนที่แบบแลกเปลี่ยน สวนกุหลาบแล้วคิดอะไรเนี่ยก็จะมาหาสินค้าพวกเนี้ยเออ
อืม แลกเปลี่ยนกัน
เออไปแลกเปลี่ยนเพราะว่ามีตั้งแต่แบบเขาจับต้องได้ราคาไม่ไม่ไม่แพงมากอย่างเงี้ยก็ก็ก็อยู่ประมาณนี้
อืม
มามาช่วงมาช่วงที่ตึกถล่มตรง สวนจตุจักร
อ๋อ
เงียบหน่อยประมาณช่วงช่วงเนี้ยก็โอเค
อืม ช่วง ขึ้นใช่ไหมคะ
ช่วงสีดำเนี่ย
อืม
เพิ่งจะ work หน่อย
อืม
เนี่ยเพราะว่าเราได้ขายสีดำก็ดูเลยร้านไหนไม่ขายสีดำมั่ง
อืมก็สิ
ถ้าไม่ขายสีดำตอนเนี้ยคือขายอะไรไม่ได้
อื ผ้าไทย
นะขายผ้าไทยขายอะไรเนี่ย อืม
ต่อไปขอถามว่าแบบเออคุณป้าชอบมุมไหนที่สุดคะตั้งแต่ที่ห้างเนี้ย
อืม
renovate มาใหม่มีมุมโปรดไหมคะ
มุมโปรด อืม มุมโปรดตรงเนี้ยเหรอ เออ มันก็จะมี เนี่ยแถวๆเนี้ยด้านหน้าลิฟต์แก้วเพราะลิฟต์แก้วเพิ่งมี
อ๋อลิฟต์แก้วตรงนี้ใช่ไหม
เพิ่งสร้าง เมื่อก่อนไม่มีมีแต่กระไดเลื่อน หน้าลิฟต์แก้วเนี่ย หมายถึงว่าพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันสามารถมองระยะดูในลิฟต์แก้วมองตามชั้นชั้นได้หมดเลย อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมุมเนี้ยโอเคอยู่ มองลงไปข้างล่างก็เห็น เห็นนู่นเห็นนี่ข้างล่างที่เขาจัดสินค้าขาย เออ นั่นแหละ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณคุณป้านะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่าย
ได้ได้ได้แกถ่ายไปเลย อยากได้อะไรก็ถ่ายไปเลย
ขอบคุณค่ะ
อืม
พวกเรานะคะก็แวะถ่ายรูปเล่นกันไปพลางๆค่ะ แล้วก็มีงานศิลปะให้ชมด้วยนะคะในดิโอลด์สยามพลาซ่า
น้องสองคนมาที่นี่บ่อยไหมคะ
มาบ่อยครับมาเกือบทุกวันเลยกินข้าวเย็น
แล้วชอบอะไรที่สยามดิโอลด์พลาซ่าคะ
ชอบ food court อะมันราคาถูก
อืมแล้วน้องคิดว่าสถาปัตยกรรมที่เนี่ยที่ไหนสวยที่สุดสำหรับน้องคิดไว้แบบบอกโอ้สวยจังเลยอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
แต่ที่ตึกนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่จุดไหนในตึกนี้ ส่วนไหนก็ได้ผมว่าด้านนอกด้านนอกที่มองเข้ามา
ใช่ สวย อืม
มันดูเก่าแต่ดูแบบส่วน
มีโซนไหนที่น้องๆเนี่ยอยากจะแนะนำให้คนอื่นมาเที่ยวที่นี่ไหมคะ แบบว่าร้านอาหารก็ได้ร้านเสื้อผ้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าร้านบะหมี่เป็ดเนี่ยอร่อย
อร่อยใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆล่ะคะเคยมี moment อะไรกับดิโอลด์สยามพลาซ่ากันบ้าง ซื้อชุดแรกที่นี่ ไปเดินเล่นกับเพื่อน แอบไปกับแฟนสมัยมปลาย มาคอมเมนต์เล่าไว้ได้เลยนะคะ เพราะความทรงจำพวกนี้คือสิ่งที่ทำให้ดิโอลด์สยามพลาซ่ายังอยู่ในใจของทุกคนเสมอค่ะ